โด
เออ
ดึงดึง
เฮ้ยมึงปิดไฟดิเฮ้ย
ไอ้ไทย ไอ้ไทยเป็น
<laughs> เฮ้ยไปไหน เอาแล้วอยู่ครบเลยอยู่ครบเลยเอาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าอันนี้อันนี้รู้เรื่องว่ะ เช็คก่อนเอ้ยยังอยู่ดีวะยังอยู่ดี เดินเดินเดิน เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ยเอาวะมีคนปลอมเควส เชื่อใครดีแล้วเนี่ยเราเราเชื่อใครดีเนี่ย
impostor ไม่ฆ่าวะ
อีพอเจอ
มันใครอ่ะก็ก็อยู่ด้วยกันอ่ะ
กูคิดกูกายไทยแล้วไอ้ไทยแน่เลยพี่ตามใหญ่เลยเนี่ย
กู มันรู้ว่ากูก่ายใบแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
เออมึงอะ
คือถ้า คือแบบถ้าเกิดเราจะฆ่าไว้ตั้งแต่แรกก็แบบคือแบบไทยกับนิกก็อยู่ด้วยกันอ่ะแล้วแบบเฮ้ยฆ่ายังไงดีวะมัน
คือคน
มันต้องเล่นกันเยอะๆมันถึงรู้
คือคนมันน้อยก็อย่างนี้แหละ
เออ เล่นน้อยแล้วมันยากอ่ะ
เจอกัน
เออ
เรื่อยๆว่ะ เอ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ โอ้โอ้เยี่ยมเลย nice nice เดินเช็คก่อนครับ ดุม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 อุ้ยเหี้ย
เปิดไมค์เปิดไมค์
โอ้
อ่าเจอศพเจอศพอ่ามีพิรุธนะครับคุณไทยครับคุณไทยมีพิรุธนะ
รู้แล้ว
Holy cheese
ครับ
โอ้เอ้ยไม่
ครับคุณไทย
ผมจะบอกว่า
เดาไม่ถูกเลย
เออ
ไม่รู้ดิ <laughs> จะบอกกันเดี๋ยวคือล่าสุดละ
อ่ะอ่ะคือล่าสุด
ก็ล่าสุดมันอยู่ด้วยกันตรงห้องห้องอะไรแอดมินแล้วก็หายกันไปหมดเลยไม่รู้
ใช่
อ่า
เมื่อกี้ลงไปเขย่าขวดยามา
อ๋อเมื่อกี้ผมไป ห้อง คิว ทู มาครับ
อ่ะยูโท
ดูดิในแมปอะเฮ้ย
อ๋อ
คิว เอ้ยคุณไบร์ทนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ได้ไงว่าไปเป็นคนเดียวอ่ะ
เอ้ยเอาละแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย
ใช่ป่ะนี้
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยโหวตก่อนแล้วไหมนะ
จริงหรือเปล่า
คือผม <laughs> คือผมอยู่ห้อง คิว ทู จริงๆผมทำนี่อยู่
เออ
quest ล่าสุดทำอะไร
ทำอะไร
ฮะ
quest ล่าสุดทำอะไร
ทำอะไร
ไอ้นี่เข็มหลอดเข็ม
กอดเข็มเลยวะ
เอ้ย
หลอดเข็มมาเปลี่ยนสีละ
กูเองจำกูยังจำ
จริง
quest ไม่ได้เลยคือกูลืมไปแล้ว
โหเกิน
แต่
โอ้โหมันก็เกิดกันตายเฮ้ย
คนมันน้อยอะ
เออ
เงี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดินมาฆ่ากูเฉยเลยสัตว์
เนี่ย
ไอ้กูเห็นมันยืนอยู่นิ่งๆกูเลยตัดแม่ง
พิรุธอะพิรุธอะ
กูขับหามันหาไอ้ไทยไอ้ใบ
กูจะเสียงหลุดแล้วหลุดขับได้เหี้ยก็ได้
ภารกิจ
เจอกัน
เอา เอาแล้ว รอบนี้ฉันเป็นว่ะ เออ <laughs> หมัดแสบอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไม
กูกดไปทัน
บอกแล้ว
เอาเอ็มไม่เห็นเอ็ม
ไอเป็นไทยวะ
เอ็มไม่รายงานเหรอวะเมื่อกี้นะ
เอ้ยไม่รายงานอะไรมึงเจอเราอะ
รายงานเลยอ่ะ
อ้าวก็ไม่เห็นศพแล้วเหรอ
ไม่เห็น
เออเดินมาเจอศพแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยหลังเอ็มเลยปาดคอหลังเอ็ม
ไหนวะ
เออ
เลย จะไปอย่าง impostor โอ้เราไปต่อสายเยอะจังเลย ตุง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  เอ้ย อ้าวชิบหายอะไรนิกตายอ้าว
เจนเนี่ย
ตอนแรกเดี๋ยวใครอยู่กล้องใครอยู่กล้อง
กูอยู่กล้องกูอยู่กล้อง
อ้าวกันเหลือ
แต่
เห็นเห็น
ล่าสุดล่าสุดนิกมันอยู่ตรงกลางมันอยู่มันอยู่แถวบริเวณห้องไฟที่กูเดินผ่านไปแล้วกูเดินไปตรงหน้าเครื่องบินแล้วไปต่อจรวด
ใช่แล้ว
คืออะไรอ่ะ
มึงไปยืนตรวจ
ใช่
ฮะ
กล้องคืออะไร
เออเขามันดูกล้องมันมีคาเมล่า
กล้องกล้อง กล้องวงจรปิด
ใช่ห้องวงจร
แอดห้อง
แล้วถ้ามึงเจอที่ไหนนะ
แอดมินเหรอ
ไม่ได้เจอกูกดปุ่มกูจะมาบอกว่าคือกูงานเสร็จแล้ว quest เสร็จแล้ว
ก็ไม่รู้มันตายตรงไหน
ใช่แล้วกูก็ไม่เห็นมันมาขึ้นแจ้งเตือนว่าไอ้นิกตาย
เร
แต่ล่าสุดอะ
ไบร์ทอยู่ห้องแอดมินเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่แอดมิน <coughs> ไม่ใช่แอดมินเป็นห้องกล้องอะ แอดมินมันอยู่ตรงกลางแต่เราอยู่ทาง
ซ้ายใช่ปะมึง
เอ่อซ้ายเออซ้ายสุด หน้ายานอะแถบหน้ายานอะ
อ๋อ ไทยไทยมาจากด้านขวาใช่ไหม
อ๋อ อยู่ขวาใช่
มาทางข้างบน งั้นแสดงว่าเราอยู่ห้องแอดมินเมื่อกี้นั่งดูอยู่
แล้วเธออยู่ทางไหนเอ็ม
แสดงว่า
แสดงว่านิกอยู่ซ้ายใช่ไหมอยู่ซ้ายกับไบร์ท
ไม่ไปแต่นิกมัน
ไม่นะแต่ดูกล้องไม่เห็นนะ
แต่นิกกับมัน
ใช่เหรอ
ล่าสุดมันอยู่ตรงหน้าห้องไฟหลังจากเราซ่อมไฟเสร็จเจอนิกแล้วก็เดินผ่านกันไปแป๊บหนึ่งแล้วก็หายกันเลย รู้แค่ว่ามันอยู่ตรงกลางอะ
ตอนแรกเห็นห้องไฟมีสองคนแล้วจากนั้นก็เดินผ่านไปแล้วก็เห็นคนอยู่ด้านขวาสุดแล้วก็เดินมาแล้วก็เป็นไทยเป็นไทยอ่ะเป็นไทยที่มากด
เป็นความตัดสินใจไปดีกว่า ไป
อืมให้ให้
อ่ะ
วัด
เอาไงถ้ายังไม่รู้ก็ยังข้ามนะ
แต่ quest เสร็จแล้ว นี่คุยใครยังไม่เสร็จ
อุ้ยสาม quest อะ
เสร็จแล้ววะไอ้ไปไม่ทำ quest ที่นี้
เอา quest ได้เสร็จปะ
เอาเสร็จก็ชนะสิ <laughs> ที่อยู่ทำไม
เอาไง
แล้วเอ็มวะเอ็มทำ
ไม่รู้อ่ะ
quest เสร็จยัง
ยังทำไม่เสร็จเลย
แต่ quest กี่ quest อะจำได้ปะ
เดี๋ยวสอง ทำเสร็จไป
โอ้
quest เดียวเอง
โอ้ยมีแต่คน
ไหวเปล่า
มีแต่คนอู้อย่างนั้นเลย
เวลาต้องนานนะ
ไม่ก็เราไปเขย่าขวดมาตั้งนานอะ
โอ้ไปปะ
ขวดมัน <coughs> ขวดมันค้างได้นะ แบบกดไว้แล้วกดไว้ก่อนค่อยกลับมาทำใหม่ได้นะ
อ๋อ
เราไม่รู้ไง
เออมันช่วงช่วงแรกกูก็อย่างนั้นเหมือนกันนะกูก็ยืนจ้อง
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าเป็นไปไงต่อนะ ไป ปึง เรากำลังจะแพ้ เอ็มมันเป็นแน่ๆเอฟเค ไปทำเวท ไอ้เหี้ยนี่
<laughs> ไอ้เหี้ย
What
อ่า
อะไรอ่ะไม่นี่ไฟก็นี่ด้วยเหรอ
อะไรวะ ไม่มันฆ่าเรา มันเหลือกัน
แต่สามคนอะ
คือ ใช่
เห็นป้าไม่เชื่อเราอ่ะ
เอาไง อะไรอะไรไม่บอกอะแล้วไม่บอกว่าเป็นเราอะทั้งนั้น
เราพูดไงว่าเป็นเป็นไบค์อ่ะ
เฮ้ยตะกี้บอกมันไทย เอาแรก
เออ อะไรไปแหละชื่อคล้ายๆกันไง
อะไรนี้อ่ะ
ไอ้ใบมันเป็นได้ไงวะ
กูกำลัง
กู
กูกำลังเดินไปซ่อมไฟเลย
คุณหมอ เอาละ เอ้ยสแกนเหรอหรือเปล่าเนี่ย เอาฮะ ฮะ what เดี๋ยวมีซ่อมท่อเหรอ อ๋อเก็บเก็บโอ้ เก็บขยะจากในท่อด้วยโอ้ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ดูการดแกโอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ เฮ้มึงดูนะน้ำมันนะเพื่อนเพื่อนดูซะนี่น้ำมันอยู่ตรงนี้ที่มึงเห็นไหมน้ำมันเนี่ยมึงเห็นไหมน้ำมันน้ำมันอยู่นี่ ดึมดึม ดึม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 แต่มันคูลดาวสามสิบวินานนาน
<laughs>
อะไรวะคนเร็วเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยโดน double kill เหรอ
ไอ้ไอ้ใบไม้หายไปแล้ววะกูก็ด่ากูก็
กูตายตอนแรกเลยเหี้ยมันเดินมาฆ่ากูเจอ
กูตกใจเลยไอ้เหี้ยแม่งมันมี quest ที่อยู่ตรงท่อเลยเหี้ยกูคิดว่าจะลงไปในท่อเลยเหี้ย ที่ไหนได้เก็บขยะจากในท่อไอ้เหี้ยกูงงเลย ตอมฟาน อ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ยเออ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยหงายเลยสัส
อ้าว
ฮัลโหล
ทำไมท้ายตายอะ
อ้าวอะไรครับพี่
ใช้อีกแล้วอ่ะ
เหี้ย
อันนี้เงี้ยวเหรอมึงอะ
<coughs> กูอยู่ห้องโอทูครับโทษทีไอ้น้อง พี่ซ่อมพอพี่อยู่ครับโทษที
ตะกี้อยู่ห้องอะไรห้องกล้องอะมีสามคนมีกูไอ้นี่แล้วก็ไอ้ไทย
อืม
แล้วเอ็มไม่อยู่แต่
แต่กูเดินไปห้องโอทูแล้วเออ
มี ไม่ทัดทัดขึ้นแทนว่าไม่ใช่เอมแล้ว
เออไม่ใช่
ได้ท้ายไปตาย มันก็ต้องเหลือมึงไงดิ
อ้าว แล้วจะมาโทษกูได้ไงว่ากูเป็นคนฆ่ามันอะ ว่ากูเป็น impostor
เพราะว่าตอนแรกอยู่กันสามคน
ตอนไทยตายที่ไหนอ่ะ
อืม
ตอนแรกตอนแรกอยู่ไอ้นะมันมันเปิดไฟกันสามคน
ไม่ใช่แล้วใครมาตายที่ไหน
แล้ว
ผมอยู่ห้องโอทูครับคุณไบร์ทคุณจะมากล่าวหาผมไม่ได้นะอย่างเงี้ย
อะไร ก็ตอนแรกเปิดไฟกันอยู่สามคนเออเห็นเปิดไฟเสร็จปุ๊บกูเลยเดินออกมากะจะไปกด
อ่ะก็เปิด ฝั่งเราก็แยกกันไงผมไปห้อง โอ ทู คุณคุณไปทำอะไรอ่ะ
กูมากดตุ่มไอ้ไทยอะไปไหนไอ้ไทยอะไปกับมึง
เออไม่ได้ไปครับผมครับคือผมแยกตัวออกมาแล้วตอนนั้นตอนที่เราเดินแยกกันเนี่ยคุณมากล่าวหาผมอีกแล้ว
เกมไปอยู่ไหนมา
กูนี่อยู่ฝั่งไหนอ่ะฝั่งขวาเหรอ
มาถึงไหนนะ
ห้อง โอ ทู อ่ะ
ฝั่งขวาฝั่งขวาตรงกลางอ่ะ
เราก็อยู่ฝั่งขวานะ
อ้าว มึงมุดท่อกันหรือเปล่าไอ้นิก
กูไม่ได้มุด
มุดท่อเหรอ
กูไม่ได้มุด
เออว่ะจะว่าไปโอทูมันอยู่ฝั่งขวาของยานเลยดีกว่า
อืม
แถบตรงกลางกูก็อยู่ ทางขวาเอ็มก็อยู่ เอาง่ายคือสองทางไม่มีทางเดินได้เอ็มเจอ
เรามาแล้วอ่ะ ไม่แต่ตอนไม่ไม่เราไม่เจอเราไม่เจอนิกแต่ว่านิกบอกว่านิกไป
โอทู
ห้องโอทู
ห้องห้องขวาตั้งแต่ตอนที่แยกกันใช่ไหม
อืม
งั้นแสดงว่านิกก็ต้องวิ่งมาพร้อมเราดิเพราะเราก็เจอสามคนอะตอนแรก
เราวิ่งมาคนแรกอ่ะวิ่งมากดฝ่ายคนแรก
อืมไม่ใช่แล้วมั้งไบร์ทมึงอย่าโกหก
ไปแล้วไม่ใช่แล้วหลักฐานได้ชัดอยู่แล้วแกนะคนร้าย
ไม่ กูไม่ใช่กู มึงอะไร
ไม่กูมากดตุ่มไปแล้วเว้ยไปฆ่าท้ายไปได้ไง
<coughs> คนกดปุ่มมันก็ฆ่าได้ไม่ใช่หรอ
ก็ได้
พวกแกกล่าวหาฉัน
ไอ้เหี้ยหัวทิ่มเลยสัตว์
รู้อ่ะ
<laughs>
กูตกใจเลยเหี้ยปืนพกเข้าหัวกูทิ่มเลยเหี้ย
ได้ใหญ่ ไอ้เหี้ยเป็นสองกับติดเลยไอ้เหี้ย
อืม
กูตกใจออกจากห้องไฟมาไฟเลยเหี้ย
เดี๋ยวไปกูกะแล้ว
กูกูกูไม่ได้จะฆ่ามันกูจะกดปิดปิดไฟอีกรอบหนึ่งไงไอ้เผลอไปโดนกดฆ่าเพราะกูทำไง
ไอ้
<laughs>
กูเดินหนีแม่งเลย
มึงไม่มีที่อื่นจะไปเหรอนอกจากโอทูเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กูไปโอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ทูอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เราแบบโคตรนักสืบโอ้ my god
ไอ้เหี้ย
ว่ะ
มึงไปที่ไหน
เฮ้ยมันเล่นเยอะ
มึงไปที่ไหนมึงก็เจอแต่เอ็มเหมือนกันเลย
ถ้าเป็นเยอะกว่านี้
ไอ้รอบแรกมึงก็ไปเจอเอ็มไม่ใช่รอบนี้มึงก็เจอเอ็มไม่ขี้ เจอเอ็มดักไว้แล้ว
ต้องมีคนเล่นเยอะกว่านี้ว่ะ
อืม
มีใครเพื่อนแบบใครมีเพื่อนอีกใครเลย
อืม อะไร
เราต้องทำ
ตอนนี้เขากำลัง
เราไม่อยู่ด้วยกันแล้ว
เจอสีชมพูเป็นน่องไก่ อยู่ตรงกดปุ่มเลย
แล้วมึงกำลังทำตรงนั้น
ใช่เปล่า แล้วเออแล้วมึงไปทำอะไรตรงนั้น
กูไปกูจะกลับไปทำ quest อีกรอบหนึ่ง
ฆ่าแล้ว คิด สกิปเปล่า
self report อ่าแล้วโหดไอ้ว่าไอ้ไทย
เออ
ไม่ใช
เออ่ มึงมันแล้ว
มึงหัวเราะไป
no
ไอ้ไทย
หัวเราะทำไม
ไอเดี๋ยวดี
มึงมีเหตุผลที่ต้องกลับไปตรงนั้น ถ้ามึง
ใช่
ก็ quest กูมันอยู่ quest กูอยู่ห้องไฟแล้วกูเดินมาทางซ้ายกูไปเติมน้ำมัน
บอกกลับไปทำ quest
อ่า
เออแล้วไง
ตอนแรกคือกูไปทำกูไปเติมน้ำมันก่อนปุ๊บแล้วกูไปห้องไฟไปต่อไปต่อไฟเสร็จปุ๊บแล้วกูก็ไปเติมน้ำมันต่อเสร็จแล้วกูจะไปกลับไปต่อไฟตรงกลาง
แล้วกู เอ็มที่ไหน เอ็มที่ไหน
แล้วแต่มึงเริ่มมามึงต้องไปต่อไฟตรงกลางก่อนไม่ใช่เหรอต้องทำ quest ใกล้ที่สุดก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไฟกูมันอยู่มันมันอยู่สาม
ไม่ใช่มึงไปเดินเจอเอมตรงปุ่มตรงกลางหรือเปล่า
ไม่ไม่ไฟกูมันอยู่ตรงนั้นสามจุดเลยในห้องไฟเลยแล้วก็มีน้ำมันอยู่ตรงกลาง
ไม่ไม่ไม่มึงเกิดมาปุ๊บมึงมึงต้องทำ quest ที่ใกล้ก่อน
ก็เด็กน้ำมันไง
มึงต่อสายไฟมันก็อยู่ข้างบนนี่
ก็น้ำมันไงต่อก่อน
แล้วเราต้องไปทำไกลก่อนแล้วมึงกลับมา
เอาน้ำมันน้ำมันอยู่ข้างล่างอะ มันอยู่ห้องล่างอะต้อง
ก็ quest ไกลสุดมันอยู่ข้างบนไม่หรอมึงไม่ทำข้างบนก่อนแล้วมึง
ของกูของกู
ใช่
มึงก็กลับขึ้นมาแล้วมึงมาเจอเอมแล้วมึงก็ฆ่าเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แล้วก็ report เองใช่ไหม
ของกู
ใช้ฆ่า report ดีกว่าไอ้สัส
มึงมาเร็วโหวตไป
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ใช้เร็ว
มึงมาเร็วมึงมาเร็ว
โอ้เชียไม่คุณเชื่อใครเนี่ย หัวนี่อย่าไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้ใบแดง
จะบ้าเหรอ
ไม่แพ้แล้ว
รอไปซะไอ้เขียว
impostor
เฮ้อ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่เหี้ย
ว่าแล้วบอกแล้ว
นี่ทำไมไม่เอะใจอ่ะไบร์ทมันเดินตามเรามา
ว่า บังอาจ บังอาจมาใส่ร้ายฉัน
ไม่เห็นก็ฉันไม่เห็นฉันอยู่ห้องไอ้นี่กัปตัน
กล้าแล้วกูไม่กล้าฆ่าเอฟหรอก ทุกคนต้องคุณคนต้องเชื่อกูว่ากูไม่ฆ่าใคร ฆ่าใคร
มึงมันเลวจริงๆไอ้ชอยพิษ
เหี้ย เมืองนี่แม่งโบยกูก่อนเลย
ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันสามคนแล้วไบร์ทก็เดินตามเรามา
เย้ยเย้ย เย้ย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  ไม่ไม่แหงเลย
เต็มตาเลยสีเขียวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
กูเห็นมึงฆ่า ไอ้ไทยมึงยอมรับมาซะดี
กูถ่ายไว้ไปมึงทำอะไร มึงเปิดไป
กูกะแล้วกูกะไปมึงแล้วมึงไล่ตามกูตั้งแต่แรกแล้วมึงน่าจะแค้นกูแน่
กูกะ กูกะแล้วกูกะอะไรไป
ๆยอมรับเลยกูเออ
กูกะอะไรไปมันจะโหวตแน่ๆกูปาดคอก่อนเลยแก
กูกูกะตอนแรกไม่ไม่ได้กะจะโบดหรอกกูแค่กะจะมายืนเฉยๆแล้วก็ฆ่ามึงก็ได้ไอ้เหี้ย
เหรอกูไม่รู้ละ กูกะจะลองไปดับก่อนแล้วค่อยง้างไอ้เงี้ย
ไอ้นี่ก็อยู่ข้างไว้ที่กูไม่คิดว่ามันจะฆ่าไอ้เหี้ยไอ้นี่
กูกำลัง
มึงแค้นมึงชัดๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไอ้ไหนมึงทำท่าจะทำท่าจะไม่กดอ่ะกูเลยก็ปาดเลย
แรงอาฆาต มันคือแรงอาฆาต
แม่ก็
กูจะฆ่าตั้งแต่หลังจากนั้นแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยฆ่า
แล้วมาคิดยื้อไอเอ็มไม่เยอะ
เฮ้ยเอไม่เป็นเลยนี่หว่าตาหน้าเป็นแน่เลย
เออยังไม่ได้เป็นเลย
เตรียมบวชเลย
เอ้ยอย่า
เออ หมดลงหน้าเลยเหรอหมดรอเลย
อย่า
จบเกมคือโคตรโคตรฟุกเลย
อย่าหาคนเล่นเยอะๆเธอเรียกนี่นี่เธอนี่เธอ
อืม ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Boring!